เขาก็เลยเพิ่มเงินเดือนให้เป็น 5 ดอลลาร์ และทำงานลดลงจาก 9 ชั่วโมง เหลือวันละ 8 ชั่วโมงค่ะ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย เจาะกิ๋นคนทรงอิทธิพลของโลก หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือบุคคลดังนะคะ ที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์โลกมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนนะคะ ที่ชอบหนังสือเรื่องราวประวัติศาสตร์ หรือว่าเรื่องราวบุคคลสำคัญนะคะ ก็ต้องไม่พลาดหนังสือเล่มนี้เลย หนังสือเล่มนี้เป็นซีรีส์นะคะ มีทั้งหมด 8 เล่ม เดี๋ยวพิงจะขึ้นให้ดูว่า 8 เล่มมีอะไรบ้าง อันนี้นะคะสำหรับเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านประวัติย่อของเฮนรี่ ฟอร์ดค่ะ ผู้คิดค้นนะคะ รถยนต์ฟอร์ดอันโด่งดัง และวินสตัน เชอร์ชิลค่ะ นายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษนะคะทำไมเขาทั้งสองคนถึงกลายมาเป็นบุคคลทรงอิทธิพลของโลกได้ จริงๆยังมีอีกหลายสิบคนเลยนะคะ ในเล่มนี้ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกด like กดshare กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เล่มนี้นะคะ มีรวบรวมบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้พิงจะชวนมาดูเฮนรี่ ฟอร์ดกับวินสตัน เชอร์ชิลนะคะ นักการเมืองชาวอังกฤษผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ เฮนรี่ ฟอร์ด บิดาแห่งอุตสาหกรรมรถยนต์ ก็จะเป็นหนังสือประวัติความรู้นะคะ ว่าเขาเนี่ยเกิดเมื่อไหร่ แล้วประวัติโดยสังเขปของคุณเฮนรี่เนี่ยเป็นอย่างไร แล้วยุคบุกเบิกรถยนต์เป็นอย่างไรนะคะ มีวาดให้ดู มีกระบอกสูบของรถยนต์นะคะ ให้ดูแล้วก็มีสายพานการผลิต บันทึกความสำเร็จแห่งบิดาอุตสาหกรรมรถยนต์นะคะ บทเรียนที่ 1 ผู้คลั่งไคล้เครื่องยนต์กลไก เขาเติบโตมาจากฟาร์มในรัฐมิชิแกนพ่อเป็นชาวนาค่ะ เฮนรี่นะคะ เขาชอบรื้อชิ้นส่วนพวกนาฬิกาปลุกค่ะ บทเรียนที่ 2 ฟันเฟืองเรื่องเครื่องยนต์ ตอนนั้นนะคะ ก็มีรถที่ขับขี่ด้วยเครื่องยนต์พลังน้ำแล้ว เฮนรี่นะคะ เขาชอบ ก็เลยไปถามว่ารถพวกนั้นมาเป็นอย่างไร ทำงานอย่างไรนะคะ เขาออกจากบ้านไปทำงานที่บริษัทผลิตรถยนต์ในเมืองดีทรอยต์ด้วย เพราะว่าเขาอยากจะเรียนรู้วิธีผลิตเครื่องยนต์ค่ะ แต่ว่าเขาทำได้ไม่นานนะคะ เพราะว่าเขาใช้เวลา 30 นาทีซ่อมแซมเครื่องจักร 1 เครื่อง แต่พนักงานที่เก่งที่สุดของบริษัทเนี่ยใช้เวลาหลายชั่วโมง เหตุนี้ทุกคนจึงไม่พอใจนะคะ เฮนรี่ ฟอร์ดก็เลยขอลาออก บทเรียนที่ 3 นะคะ ก็คือเรื่องความฝันในการทำรถยนต์ค่ะ บทเรียนที่ 4 ล้มเหลว 2 ครั้งก็ไม่เป็นไร เขานำรถของเขานะคะ ไปลงแข่งขันค่ะ บทที่ 5 ความคิดสุดเจ๋งนะคะ เขาคิดค้นวิธีผลิตรถยนต์โดยใช้ระบบสายพานการผลิตค่ะ แล้วบทที่ 6 นะคะ รู้จักจึงได้รับผลตอบแทน เขาขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานในสายการผลิตของเขานะคะ ตอนนั้นเนี่ย ค่าแรงงานของคนเนี่ยต่ำมากไม่ถึง2ดอลลาร์เลย แถมต้องทำงานวันละ9ชั่วโมง เขาก็เลยเพิ่มเงินเดือนให้เป็น5ดอลลาร์และทำงานลดลงจาก9ชั่วโมงเหลือวันละ8ชั่วโมงค่ะ และนี่ก็คือรถยนต์ Ford Model T ที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ ค่ะอีกคนนึงนะคะวินสตันเชอร์ชิลค่ะเป็นนักการเมืองของประเทศอังกฤษนะคะเขามีบทบาทสำคัญมากๆเลยในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ค่ะนี่ก็จะเป็นประวัตินะคะตั้งแต่สมัยวัยเด็กของเขาเลยแต่ว่า ความสำคัญนะคะที่เราได้ยินเขาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็คือในช่วงที่เยอรมันค่ะบุกประเทศในยุโรปเขาก็ยกหูไปหาประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะคะ เขาก็ขอให้อเมริกาเนี่ยมาช่วยร่วมรบด้วย แล้วก็ขอให้สตาลินนะคะของรัสเซีย ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้ถูกกันเท่าไหร่กับประเทศอังกฤษเนี่ยมาช่วยรบ เพราะฉะนั้น3คนนี้นะคะก็เลยมีเป็นบทบาทสำคัญ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ หนังสือเซตนี้มีทั้งหมด8เล่มค่ะ ยังมีอีก7เล่มนะคะ ตามปกนี้เลย ก็จะเป็นประวัติบุคคลสำคัญเหมือนกันค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ สนใจก็สามารถติดตามอ่านได้ที่นานมีบุ๊คเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ